เปิดเผยวิธีค้นหาข้อมูลความคุ้มครองใน สาม นาที วันนี้โรสจะมาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการค้นหาข้อมูลของการขอรับความคุ้มครองทางด้านสิทธิบัตรและอนุสิทธิบัตรนะคะ หลายคนที่กำลังคิดที่จะขอความคุ้มครองเกี่ยวกับสูตรผสมหรือส่วนผสมใดๆก็แล้วแต่ที่เรากำลังจะผลิตออกมาขาย ต้องดูก่อนนะคะว่ามีใครที่ขอรับสิทธิบัตรเอาไว้หรือเปล่า เราสามารถมาสืบค้นข้อมูลได้ง่ายๆใน สาม นาทีค่ะ วิธีการสืบค้นข้อมูลนะคะ ว่าสิ่งที่เราคิดเอาไว้เนี่ยมีซ้ำกับคนอื่นบ้างหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะที่หน้าเว็บไซต์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญา search เข้าไปที่ ไอ พี ไทยแลนด์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เสร็จแล้วเรามาที่ตรงนี้กันเลยค่ะ บริการด้านสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายฟังก์ชันด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Patent e-Service หรือว่าบริการทางด้านสิทธิบัตรออกแบบ Patent Opposition คือการคัดค้านนะคะ แล้วก็ Patent Expiration Date มาดูวันหมดอายุกันค่ะ หรือสุดท้ายแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่ส่วนที่สำคัญที่จะพามาดูก็คือ Patent Search System สีม่วงๆนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้คือระบบการสืบค้นข้อมูลนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการผลิตสินค้าใดสินค้าหนึ่ง และจะมาขอรับความคุ้มครอง ลองมาดูค่ะ โรสแนะนำให้ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ Complex Search เพราะว่าเราสามารถที่จะกำหนดค่าหลายๆค่าได้ค่ะ มาดูตรงนี้ค่ะ ที่เงื่อนไข ส่วนใหญ่แล้วการให้ความคุ้มครองก็จะดูกันที่ข้อถือสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้เลือกไปที่ข้อถือสิทธิ์เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากรอกข้อมูลตรงนี้ค่ะ โรสจะลองหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำพริกนะคะ ใส่คำว่าน้ำพริกค่ะ กรอกเสร็จแล้วก็กดคำว่าค้นหาตรงนี้เลยนะคะ ลองดูค่ะ เครื่องกำลังประมวลผลอยู่ จะมีคนที่มาขอรับความคุ้มครองเกี่ยวกับน้ำพริกมากน้อยขนาดไหน ลองดูนะคะ มีทั้งหมด หกสิบเก้า รายการนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะมาไล่ดูด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หมุนลงมาดูเลยนะคะ มีตั้งแต่คำขอปี เก้าแปด เลยค่ะ น้ำพริกเผากล้วยน้ำว้า น้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกหนุ่มสำเร็จรูป น้ำพริกแกงเขียวหวาน มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ แบบนี้นะคะ คือการหาข้อมูลง่ายๆ บนหน้าเว็บไซต์ของกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ